ล่าสุดทุกคนกองทัพอากาศของไทยส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก และก็ giffen ที่ประจำอยู่กองบินเจ็ดสุราษฎร์ธานีเป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดในปัจจุบันมีแสนยานุภาพในการรบแบบพิเศษรุนแรงเนาะว่าทหารเขมรเห็น giffen ได้ยินเสียง giffen โดยเฉพาะทหารเขมรที่ภูมะเขือได้แตกฐานทำให้ทหารของไทยยึดภูมะเขือและก็ปราสาทตาเมือนธมปักธงชาติไทยไว้เป็นที่เรียบร้อย คือว่าทุกคนแบบว่า giffen เนาะเป็นเครื่องบินรบพิเศษแสนยานุภาพแบบร้ายแรงผลิตในประเทศสวีเดนซึ่งประจำการอยู่กองเรือเจ็ดสุราษฎร์ธานีกองทัพอากาศอดกลั้นมาสามวันเป็นวันที่สามถึงได้ส่ง giffen ไปหย่อนไข่ที่ภูมะเขือฐานทัพกัมพูชาล่าสุดทหารเขมรจะสกัดก็สกัดไม่ได้หนีอย่างเดียวคนตอนนี้หนีไม่รู้ไปไหนเนาะเพราะว่านี่แหละกลัวแม้กระทั่งเสียงได้ยินเสียงก็ยังกลัวแล้วนี่คือพระเอกอันดามันเครื่องบินรบ giffen เป็นเครื่องบินรบที่นำประจำการเข้ามาใหม่สำหรับกองทัพอากาศไทยที่ประจำการเก่านั่นก็คือ เอฟ สิบหก ตัว เอฟ สิบหก ซึ่งไปหย่อนไข่เป็นวันที่สามหย่อนไข่ให้ทหารเขมรเป็นวันที่สามเราเห็นสภาพทหารเขมรบางคนเข้ารูบางคนเข้าถ้ำบางคนร้องไห้เพราะว่ากลัวมากเนาะได้ยินแค่เสียงก็กลัวแล้วนี่แหละคือเหตุผลที่แบบว่า ทำไมถึงไทยถึงส่ง เอฟ สิบหก แล้วก็ giffen ไป เพราะว่าทหารเขมรไม่สามารถสกัดทำข่าว fake news ว่ายิงเครื่องบินรบของไทยตกสองลำ แต่ที่จริงแล้ว ยิงไม่ถึงทุกคน ยิงไม่ถึง เพราะว่าไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย และก็ไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สามารถสกัดเครื่องบินรบของฝ่ายตรงข้ามได้ ถ้าเทียบกับขุมกำลังเนาะ ถ้าเทียบขุมกำลัง สู้ไทยไม่ได้ สู้ไม่ได้เยอะ แม้แต่กำลังพล งบกองทัพ เครื่องบินรบ เรือ เรือดำน้ำ รถถัง เฮลิคอปเตอร์ โจมตี สู้ไม่ได้สักอย่างเนาะ สู้ไม่ได้สักอย่าง นี่ก็คือแสนยานุภาพของคนไทย แสนยานุภาพของประเทศไทย กองทัพเรือของประเทศไทยเป็นอันดับเจ็ดของโลกทุกคน เมื่อเช้าเนาะ ก็ยิงไปใส่ทหารเขมรที่มาลุกล้ำอธิปไตย อยู่จังหวัดตราด กองทัพเรือเป็นอันดับเจ็ดของโลกทุกคน เป็นอันดับเจ็ด ถือว่าอยู่ในโลกใบนี้มีหลายประเทศ แต่ว่าประเทศไทยอยู่อันดับเจ็ด ถือว่าไม่ธรรมดาสำหรับกองทัพเรือ กองทัพอากาศก็ไม่แพ้กัน กองทัพบกก็ไม่แพ้กัน แข็งแกร่งทั้งสามเหล่าทัพ นี่คือกองทัพไทย สู้ๆนะครับ